คิดว่าเป็นแผ่นดินไหวไหมคะ
มันไม่ตอนแรกไม่คิดนะก็นึกว่าตัวเองไม่สบายแต่บังเอิญตาเหลือบไปเห็นโคมไฟมันแกว่งก็เลยรู้ว่าแผ่นดินไหว
อ้อคิดว่า พ่อ
ไม่เป็นไรพ่อสบายมาก ถ้าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ต้องระวัง
ให้พ่อ
รับรู้ไงรับรู้แต่ว่าเราก็ อะไรที่มันควรจะระวังเราก็ระวังอะไรที่ดูอ่านฟังแล้วดูแล้วมันไม่เจริญหูเจริญตาอย่าไปยุ่งกับมัน
ตอนนั้นพ่อ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวนะ
นะคะถ้าหากว่าท่านใดยังไม่ได้ร่วมรดน้ำขอพรจากท่านศิลปินแห่งชาตินะคะ
ที่มันเกิดการสูญเสียขึ้น
ขอเรียนเชิญท่านนะคะ
ไม่มีใครอยากให้มันเป็นหรอก
ร่วมรดน้ำขอพรจากท่านศิลปินแห่งชาติได้เลยค่ะ
แต่มันก็เป็นภัยธรรมชาติ ซึ่ง มันก็เกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ข้างหลังที่ยังไม่เจออะไรเนี่ยก็พยายามทำบุญทำทานเข้าไว้
ทุกวันนี้เองสังคมน่ากลัวมากพ่อเรื่องภัยพิบัติเองหรือต่างๆมันเกิดขึ้นเยอะมากแยะมากมายพ่อ
จริงๆเราต้องระวังตัวเราเองไงคือบางทีมันก็หนีไม่พ้นอ่ะเราป้องกันแล้วมันก็ยังมาโดนจนได้เพราะนั้นเราก็ต้องป้องกันให้มากขึ้น
เราต้อง การระมัดระวังตัวเองอะพ่อบางคนบอกว่าโอ้โฮผมก็แบบสุดๆแล้วเหมือนกันแต่มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆกับบางเรื่อง
ก็ใช่เห็นแล้วมันมีหลายคนคนสนิทกันก็มีเขาพยายามป้องกันทุกอย่างแต่เขาก็โดนจนได้มัน อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเราต้องระวังให้มาก
สังคมทุกวันนี้มันน่ากลัวมากเลยนะพ่อในมุมพ่อเองเพราะว่าจากข่าวๆเองคนฆ่ากันอะไรกันก็เยอะแยะมากมายโกงกิน
สังคม เทคโนโลยีมันเจริญขึ้นแต่จิตใจคนมันไม่ได้เจริญตามไปด้วยมันก็อันตรายเพราะนั้นเราก็ต้องดูแลครอบครัวดูแลลูกหลานเราให้ดีกันแล้วกัน
ค่ะ วันนี้มันหนักจากเมื่อก่อนขนาดไหนอะพ่อกับความน่ากลัวของสังคม
โอ้เมื่อก่อนไม่เห็นเดือดร้อนเลยสมัยก่อนตอนพ่อเด็กๆแบบผู้หญิงสาวๆเนี่ยใส่สร้อยคอเดินสองยาม5 ทุ่มไม่เห็นเป็นไรเลย
เออๆๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือ
ไม่ได้เราอันตราย
อืม พ่อขออนุญาตถามกับแผ่นดินไหวที่ผ่านมาพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่เป็นไรพ่อสบายมาก
เวียนไหมครับได้รับรู้ถึงเหตุการณ์บ้างไหมพ่อ
ก็รับรู้ไงรับรู้แต่ว่าเราก็ อะไรที่มันควรจะระวังเราก็ระวังอะไรที่ดูอ่านฟังแล้วดูแล้วมันไม่เจริญหูเจริญตาอย่าไปยุ่งกับมัน
ตอนนั้นพ่อคิดว่าเป็นแผ่นดินไหวไหมคะ
มันไม่ตอนแรกไม่คิดนะก็นึกว่าตัวเองไม่สบายแต่บังเอิญตาเหลือบไปเห็นโคมไฟมันแกว่งก็เลยรู้ว่าแผ่นดินไหว
อ้อคิดว่า พ่อเคยเจอแบบนี้เกิดขึ้นไหมคะใน
ก็เพิ่งเคยเจอเนี่ยแหละ
อ๋อเคยเจอเพิ่งเคยเจอครั้งนี้เลย่
<laughs> ใช
เออพ่อบอกว่าเป็นเรื่อง เราไม่คิดว่ามันจะใกล้ตัวเราขนาดนี้เหมือนกัน
ใช่เพราะฉะนั้นอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ต้องระวัง
ให้พ่อ ให้กำลังใจหรือกับครอบครัวที่เขาสูญเสียจากเหตุการณ์ครั้งนี้
สำหรับในช่วงนี้นะคะถ้าหากว่าท่านใดยังไม่ได้ร่วมรดน้ำขอพรจากท่านศิลปินแห่งชาตินะคะ
อันนี้ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวนะ ที่มันเกิดการสูญเสียขึ้น
ขอเรียนเชิญท่านนะคะร่วมรดน้ำขอพรจากท่านศิลปินแห่งชาติได้เลยค่ะ
ไม่มีใครอยากให้มันเป็นหรอก แต่มันก็เป็นภัยธรรมชาติ ซึ่ง มันก็เกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ข้างหลังที่ยังไม่เจออะไรเนี่ยก็พยายามทำบุญทำทานเข้าไว้นะมีจิตใจเมตตาปราณีต่อคนทั่วๆไป
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ Nine Entertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ